วันนี้ดีใจแล้วจะได้เป็นเจ้าหมากสมดังใจสักที
ก็นั่นดิ
มึง มึงจะได้เอาเสาลงหลุมแล้ว
กี่กี่กี่โมงวะเนี่ย
เออ
อะ <laughs> นาฬิกาจำนำแล้ว
เอา มึงก็ทำตอนกลาง
ไม่รอดโควิด
ไปไปไปเลยได้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
คืน
เอ้ยมึงจะรีบไปแล้วมันจะไม่สว่าง
ก็นั่นดิ
เอาละเอางั้น
ตาธงกี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้นี่ตีตีสี่แล้ว
ตีสี่แล้ว
เออตีสี่แล้ว
ตีสี่เดี๋ยว
นาฬิกามึงตรงไหมน่ะ
นาฬิกาโอ้ไม่ตรงเฮ
อ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
มันเดินออม
เฮ้ยมึงถีบมันด้วยมึงถีบมันดิ
มันก็เดินอ้อมเลยเนาะ
แล้วออกเดินทางได้กี่โมงอะ
เราต้องไปตอนหกโมง
อ่ะเดี๋ยวนอนนอนก่อนก็ได้
นั่นดิเออ
เออนอนก่อนเดี๋ยวแม่ใหญ่แกคอยไปทำครัวเด้อ
จ้า
เฮ้ยหกโมงพอดีเลยวะ
จะอ่ะ
อ๋อยังไม่ได้นอนเลย
โอ้ยยังไม่ทันหาวเลยกู
เออ
โอ้ยกูยังไม่ได้นั่งเลย
มึงไปติดต่อพวก
กูยังหาหมอนไม่เห็นเลยมึงนอน
พวกคนแห่พวกกองยามมายังให้มันคึกคืนพวกโมโหดี
มวยไม่หีโลเอ้ย
โมโหลี
เออมโหรีอ่ะมึงหามายัง
หาแล้วหาแล้ว
วงอะไรวะ
ฮะ
วงอะไร
วงนี่อเหาะซาวนี่
วงนี้ดีกว่านี่หามา
วงไหนวงไหน
วงไหน
หานมโหรี
อ๋อเจ้าของวงชื่ออะไรนะ
อะ
เจ้าของวงชื่ออะไร
ชื่ออะไร
นี่เดหมอละนาดนี่เด
ชื่ออะไร
ชื่อพี่ ชื่อหาน
เออหานมโหรี
หานมโหรีก็กลายเป็น
วงยังใหญ่
เฮ้ย
อีเมตคุณนี่ไม่ใช่รุ่นโอ่งแดงหรือเปล่าพี่
อย่าใช้คำว่าโมโหลาเลยใช้แค่คำว่าใหญ่ก็พอมั้ง
เออ
อาร้านชาไข่มุกเด้อ
ครับ
มันมันเชิงจะเปลืองไฟแล้วปิดเถอะไม่มีใครกินแล้วจ้ะ
เอาเอานั่นร้านขายของนี่
แกเห็นไหมล่ะบอกแกด้วยอยากขายดีไหมพี่ธง
เออ ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไงบอกแกดู
อ่ะอยากขายดีไหมครับ
แกก็อยากขายดีเด้
ถ้าอยากขายดีก็ให้เขาเซ็นเถอะ
เหลืออะไรนะแกเหลืออะไร
ไม่ ไม่เหลือหลอดหอดหลอดหลอดโอ้ย ไปเมื่อ
หลอดไข่มุก
ไหนกองยงกองยาวไปเตรียมมาสิเพื่อน
นี่
กองยาวหาไม้ใหญ่มืด
กองยาวไปหาแล้วเพื่อน
นี่
เป็นไง
เสียใจด้วย
ทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
พอดีกองยาวเขาติดงาน
โอ้ติดงานมีงานนอก
งานแต่ง
งานศพ
เจ้า กองยาวบ้านพ่อมึงตีงานศพ
เม เออ บ้านมึงก็แห่ศพอ้อมบ้าน
ญาติ
เออ
ญาติพี่น้องเขาตาย
โอ
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าตีเอง
เฮ้ยตีเป็นเหรอ
โอ้ตีเป็นดูมือสิ
เบ นี่โอ้
ไหนไหนกองมึงไหนกองมึง
อะ
ไหนกองยาวมึง
ไหน
กอกูตีอากาศ
อ่ะ
สมัยนี้ทำอะไรก็ต้องบลูทูธ
โอ้บลูทูธ
เออ
อืม
เออ
บลูทูธ
กูถีบบลูทูธมึงจะเจ็บไหมวะ
เฮ้ยมึงนี่ ทันสมัยไม่ดูหนาดูตา
อ่ะไหนลองเสียงหน่อยลองเสียงหน่อย
เออ
อ่ะ
ลองเสียงกองยาวหน่อย
อ่ะลองลองดู
อ่ะสมมติเอาหัวกูเป็นกองเออเออ
อ่าอ่า
อ้าว
เออ
เออ
เออเอา
อ่ะมึงลองตีไปกูไม่อยากตีเลยเฮ้ย
ไอ้เกะ
มึง
อ่ะเดี๋ยวกูสั่งมึงตีนะ
เออมึงตีเธอปกติมึงก็ถีบกู
ฮะ นั่นดิ
เฮ้ยแต่ว่ากูไม่อยากตีมึงจริงๆเนี่ยพี่
ไอ้เละ
จักแม่งคลบกูไหมนี่
เออ
เอาเอา
เอามา
งั้นกูขอโทษเด้อ
เออไม่เป็นไรดอก
นั่นดิ
อันนี้ถ้าตีแบบตีเปิดหนา
ตีเปิดหนา
ตีเปิดหนาเขาก็
โอ้ยเมตาคุณกู
เออ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกองอ่ะมึงน่าจะตีเบาๆให้มันนุ่มๆเนี่ยเนี่ยโป๊ะเนี่ยมันก็ดังแล้ว
นั่นดิ
เขาเขาเก่นเก่นเขาโขกโขกเอา
กองมันพ่อมึงตีดังเปี้ย
เอาแล้วมึงไงกูตีเต็มหนาเหรอ
เออ
เมื่อกี้ติ๊บ
มึงก็ตีครึ่งหน้าเทงเทงไปทั่ว
เมื่อกี้ตีเปิดหนาใช่ไหม
อันนี้ เออเออ
เออ
เอาลองตีเต็มเต็มหนาดู
เออ เออ
นี่แหละเต็มหน้า
เสียงกองมีกี่เสียง
เสียงกลอง
เออ
เฮ้ยเสียงกลองก็มีเสียงเดียวพอ
เออแล้วคนโฮล่ะ
คนโหล่ะ
เออเออคนโหสำคัญมาก
คนโหนี่โหนี่มันมีโหหลายอย่าง
โอ้เป็นไง
โหไงโหมึงโหเป็นเหรอ
โอ้ยกูนี่ตายคาโหดิ
แม่มึงตายคาโห
เออไปโหชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วมากระทืบเข้าบ้าน
เออสมควรแล้วแม่มึง
แล้ว
โหโห
พ่อมึงไม่ตายคากองยาวไม่มีนะ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
คิดว่าไปขโมยเหล้าเขากินข้าวกองยาวตีตาย
เออ
โหนี่มันมีหลายโห
มีกี่โห
มันมีโหสมมติโหมงคลไหมเรา
เออโห
มัน
เออ
มงคลไอ้ชิบหายมีโหมงคล
มันจะมีโหเจ้าบ่าวเออ
โหเจ้าบ่าว
โหเจ้าสาว
จ้าอ่ะพี่สาวเดี๋ยวนั่งก่อนดูพวกฉันโหก่อน
แล้วก็ นั่นดิ มีโหยังไงคนดูครับบ้านครับช่องมัน
พี่เขาหาวแล้วรอดูมึงโหเนี่ย
นี่ โหนี่มีสามโหโหแรกนี่โหเจ้าบ่าว
โหเจ้าบ่าวโหไง
เออโหเจ้าบ่าวฟังเด้อ
เออ
โห ฮัมโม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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย
อะไรมันโห
เออมึงขึ้นมาอย่างดีแต่ว่าพักหลังมึงเสียหมดเลยนั่น
เอาโหดผู้ชายเราเจ้าบ่าว
โอ
เออ้
เฮ้ย
อันนี้โหดเจ้าบ่าว
นี่
อ่าไหนโหเจ้าสาวล่ะ
โหดเจ้าสาวไหมเรา
เออ
โห
อาหียาวเทนโเว้ย
โอ ฮิโอฮิโอโอโอฮิ
น่ามึงเล่นตรงนี้เลยนี่เว้ย
นี่
มึงขยี้หลาย
อันนี้โหด เจ้าสาว
โอ้โหเจ้าสาว
เออ
ที่โหดสุดท้ายอันนี้เขาเรียกโหแม่ยาย
มีโหแม่ยายพ่อ
เออ
เอาลองดูงาน
แม่ยายตายสามปีแมงวันต่อมี
ไอ้ มึงไปตอมอะไรแกตรงนั้น
เอาคนลูกคอกูได้ตรงนี้พอดีเว้ย
อ๋อมันเป็นฮีโหยฮีโหย
เออ เออมันมันมันลูกคอมันต้องลงตรงนี้พอดี
เออ
เดี๋ยวกูโหให้แล้วมึงร้องคู่กันเด้อ
เออเอาเอา
เออ
โอ้ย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 
ชาเฮ้เฮ้
อ้าว จ้าจ้าจ้า เอามาแล้วเว้ย
มาทำไม
มาแล้ววะ
เดี๋ยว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 ไอเนี่ยมาละวาแต่ชิบหายเนี่ยมาทำไม
เออ
มึงร้องให้มันคือชาวบ้านเขาเบิ่งไอ้มืด
ว่านั่นดิเรื่องที่เขากัน
ฮะ
โอ้ยกองยาวกูจะได้ไปงานเขาไหมเนี่ย
เอาไอ้ห่าเฮ้ยคนละคณะอ่ะ
โอ้ย
เออเว้น
มาเอาไหมเอาไหม
มันเสียเลิกเสียยามมึงปรึกษากันดีๆสิเนี่ย
เอา เออเอา
เชอะเฮ้เฮ้
เอามาแล้วเว้ย
มาละวะ
เอามาแล้วเว้ย
มาละวะ
มาแตกของเขา
ของเราก็มาชลาลา
หุย
ฮ่า
โฮ
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่เราไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
เชะ จ้ะ
เชิบเชิบโอ้โหผิวมาก
โอ้ย
โอ้โห ลำหน้ามีเรื่อง
ขอเดือนห้า
เราไปแต่งเดือนหก
อ่ะขอเดือนห้า
เราไปแต่งเดือนหก
เจ้าสาวเตรียมครก
พี่จะยกสากไป
อ่ะขอเดือนหก
เราไปแต่งเดือนเจ็ด
อ่ะขอเดือนหก
เราไปแต่งเดือนเจ็ด
เจ้าสาวเตรียมโดน
เฮ้ยมึงร้องผิดแล้ว
อ่ะ อ่ะขอเดือนหก
เราไปแต่งเดือนเจ็ด
อ่ะขอเดือนหก
เราไปแต่งเดือนเจ็ด
เจ้าสาวเตรียม
สวมแหวนเพชรชลลา
แม่แกไปไม่รอดไปแก
มาเถอะ
โอ้ย โอ้ยแกยากแท้
ชุลมุนนะ
มึงพันกันอยู่นั่นแหละเฮ้ย
มา
ไปเฮ้ยไปปันงานกันพวกเอง
นั่นดิ ลำดีๆเด้อระวังหมาคุมนะมึงเด้อ
ไปแม่ใหญ่ไปเร็วๆแม่ใหญ่เร็วๆ
ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ วันชื่นคืนสุขนะครับของเจ้าไพร